การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง ตามเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ โดยใช้วลีอย่างสั้นๆเป็นข้อๆเพื่อที่จะปลุกธาตุรู้ของท่านให้ตื่นนะครับ เพื่อที่จิตลุกโพลงโพล่ง เห็นสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งว่ามันไร้สภาวะไร้ลักษณะนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่ แปดสิบเจ็ด ชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีโอกาสเป็นองค์พุทธะ ทุกคนมีโอกาสเป็นองค์พุทธะนะครับ ซึ่งก็ ขอเริ่ม ดังนี้นะครับ มนุษย์ทุกคนมีโอกาสเป็นองค์พุทธะเท่าเทียมกันแต่เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่หรือมนุษย์ทั่วไปนั้น จิตมีความมืดบอดหรือจิตมีอวิชชา หมายถึงจิตไม่เห็นความจริงของสรรพสิ่ง ว่าอะไร บนโลกเป็นเพียงสมมุติ ที่ไร้ความจริง จึงทำให้พวกเขาพลาดจากความเป็นพุทธะเช่นเดียวกับเพชรในตม ที่ถูกเศษดินโคลนห่อหุ้ม และ ยังมิได้มีโอกาสเจียระไนออกมากระนั้นเพชรที่เจียระไนแล้วกับเพชรที่มิได้เจียระไน ล้วนแต่เป็นเพชรเหมือนกัน ทำนองเดียวกันกับที่มนุษย์ทุกคน ล้วนเป็นองค์พุทธะเท่าเทียมกัน ด้วยกันทั้งสิ้น นี่คือ เนื้อหาสาระของข้อที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ข้อที่ แปดสิบเจ็ด มนุษย์ทุกคน มีโอกาสเป็นองค์พุทธะเท่าเทียมกันนะครับ ผมคงจะไม่ต้องอธิบายให้มันยืดยาวนะครับเพราะว่า ท่านคงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่ แปดสิบแปด จงทำลาย ความคิดความเห็นที่ผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ควรใช้ปัญญาอันสูงสุดนี้ทำลายความยึดถือ คือทำลายความยึดติดในขันธ์ทั้งห้า เสีย การทำลายขันธ์ทั้งห้าก็คือการทำลายความคิดความเห็นที่ผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ ว่าเป็นมนุษย์ หรือเป็นคนหรือเป็นเราหรือเป็นเขา อีกทั้งหลงคิดว่าเป็นของเราเป็นของเขานั่นเอง ผู้ใดทำลายความคิดเห็นทิฏฐิที่ผิดพลาด คือเห็นผิดต่อขันธ์ห้าว่าเป็นขันธ์ห้าจริง แต่หากผู้นั้นพลิกจิตสู่พุทธภาวะก็จะเห็นถูกว่าไร้สภาวะแห่งความเป็นขันธ์ห้าซึ่งจะช่วยให้ผู้นั้นบรรลุถึงพุทธพุทธะขณะที่มีชีวิตอยู่ อีกทั้งยังทำให้ อกุศลมูลทั้งสาม ไม่เกิดกับผู้นั้นอีกอันได้แก่ความโลภความโกรธความหลง คือเปลี่ยนสภาพเป็นศีลสมาธิและปัญญา ดังจะเห็นได้ว่าปัญญานั้นแม้จะเกิดจากผู้ใด และอยู่สถานที่ใด ย่อมไม่แตกต่างกันนะครับนี่คือข้อที่แปดสิบแปด จงทำลาย ความคิดความเห็นที่ผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะครับ ต่อไปข้อแปดสิบเก้า แม้ว่าบุคคลจะแตกต่างกัน คือแตกต่างกันตรงที่ว่าจิตของเขาสว่างไสวหรือมืดมน เท่านั้นเอง เฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เข้าใจอะไรได้ยากย่อมเห็นว่าการบรรลุพุทธภาวะนั้น คือการปฏิบัติกันภายนอกจิต หรือปฏิบัติโดยไม่เกี่ยวข้องกับจิต สำหรับผู้ที่เห็นแจ้งต่อพุทธภาวะภายในตน จะไม่รู้สึกว่าพิธีรีตรองต่างๆเป็นของสำคัญ และจิตของเขาก็ทำหน้าที่โดยไม่ยึดหน้าที่ เช่นเช่นทำหน้าที่พระโพธิสัตว์ แต่ก็เห็นแจ้งว่ามิได้มีสัตว์โลกและมิได้มีพระโพธิสัตว์แต่อย่างใด ดำรงตนอยู่กับสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบคนประเภทนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รู้จักจิตเดิมแท้ ของเขาเองแล้ว นี่คือข้อ แปดสิบเก้านะครับที่ชื่อแม้ว่าบุคคลจะแตกต่างกัน ต่อไปข้อที่เก้าสิบ หัวข้อที่เก้าสิบคือ ว่าด้วยพระสูตรหรือคัมภีร์ทั้งหลาย คัมภีร์และพระสูตรทั้งหลายเหตุที่มีเนื้อหาสาระจำแนกแยกแยะมากมาย ก็เพราะมุ่ง ที่จะให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล อีกทั้งเพื่อให้เหมาะสมกับอุปนิสัยของบุคคล คือ อีกทั้งเพื่อ ให้เหมาะสมกับอุปนิสัยของบุคคลจึงสมมุติบัญญัติเนื้อหาสาระหรือ ถ้อยคำขึ้นเพื่อสั่งสอนแก่เวไนยสัตว์ ทั้งนี้โอวาทหรือคำสอนในพระสูตรและคัมภีร์ล้วนสมมุติบัญญัติขึ้นมาโดยยึดหลักที่ว่า มนุษย์ทุกคนต่างมีปัญญาญาณ อยู่ในตัวตนทุกคนเพียบพร้อมแล้ว และเหตุที่มนุษย์ จึงต้องมีธรรมที่พึงรู้ ถ้าไม่มีมนุษย์ก็ไม่จำเป็นต้องมีธรรมที่พึงรู้ ด้วยเหตุนี้คำสอนที่มีอยู่ถึง แปดหมื่นสี่พัน วิมรรควิธี ก็เพียงเพื่อให้รู้แจ้งหรือ ถึงแจ้งถึงธรรมชาติแห่งตัวตน ว่าคือธรรมชาติที่ไร้ธรรมชาติแห่งตัวตนนะครับ นี่คือข้อที่เก้าสิบ ต่อไปข้อที่เก้าสิบเอ็ด สู่ สู่เส้นทางแห่งการตรัสรู้ ความสว่างไสวของจิตมนุษย์ หมายถึงความสว่างไสวต่อจิตพุทธะ หรือความสว่างไสวต่อจิตเดิมแท้ ว่าจิตเดิมแท้ของเราเป็นของว่างเปล่า จากสภาวะ และจากลักษณะทั้งปวง ดังนั้นจึงกล่าวว่าจิตไร้กิเลส และจิตไร้มลทินห่อหุ้ม นั่นก็คือจิตประภัสสรอยู่เช่นนั้น ผู้รู้แจ้งเช่นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใครก็ได้ สามารถกลายเป็นคนเสมอกันกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี่คือ หัวข้อที่ชื่อเส้นสู่เส้นทางแห่งการตรัสรู้ นะครับ ขอย้ำนะครับว่า สู่เส้นทางตรัสรู้ หมายถึงความสว่างไสวของจิตมนุษย์หมายถึงความสว่างไสวต่อจิตพุทธะ หมายถึงความสว่างไสวของจิตพุทธะนะครับ หรือความสว่างไสวต่อจิตเดิมแท้ หรือความสว่างไสวของจิตเดิมแท้ว่าเดิมจิตเดิมแท้ของเราเป็นของว่างเปล่า จากสภาวะและจากลักษณะทั้งปวง ดังนั้น จึงกล่าวว่าจิตไร้กิเลสและจิตไร้มลทินห่อหุ้ม นั่นก็คือจิตประภัสสรอยู่เช่นนั้น ผู้รู้แจ้งเช่นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใครก็ได้ สามารถกลายเป็นคนเสมอกันกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่อไปข้อที่เก้าสิบสองนะครับ ข้อเก้าสิบสองชื่อว่าเรา ผู้เดียวที่รู้จักจิตเดิมแท้ดีกว่าผู้อื่น เราต้องรู้จักจิตเดิมแท้ของเราเองเพราะไม่มีใครที่จะรู้จักจิตเดิมแท้ได้ดีกว่าเราเอง ประดุจดังสิ่งของในกระเป๋าของเรามีหรือไม่มีจำนวนมากน้อยเพียงใด เราย่อมรู้แจ้งแทงตลอดดีกว่าคนอื่น เมื่อใดที่เราได้รู้จักจิตเดิมแท้ของเราว่าเป็นจิตที่ยังมิได้คิดนึกปรุงแต่ง หรือเป็นจิตก่อนการคิดปรุงแต่งคือก่อนความคิดนึกแบ่งแยกสรรพสิ่ง เป็นของคู่ทวิลักษณ์ เป็นจิตที่ไร้กิเลสห่อหุ้มและเป็นจิตที่ปราศจาก มลทินมัวหมอง สมมุติเรียก จิตเดิมแท้ว่าคือจิตพุทธะนั่นก็คือจิตของละเวนยสัตว์มีพุทธภาวะอยู่แล้วเออ นี่คือข้อที่ชื่อ เราผู้เดียวที่รู้จักจิตเดิมแท้ดีกว่าผู้อื่นนะครับเหมือนเงินในกระเป๋า เรามีเท่าไหร่เราย่อมรู้ดีกว่าคนอื่นไม่ต้องไปถามใครว่าเอ้ย ฉันมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ไม่ต้อง หรือถามว่าฉันกินอิ่มหรือยัง ฉันกินอร่อยไหมไม่ต้องถาม นะครับ รู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตนเรียกว่าปัจจตัง ต่อไปข้อเก้า สิบสาม ชื่อว่าการตรัสรู้คือเห็นธรรมชาติว่าไร้ธรรมชาติ ความรู้แจ้งสว่างไสวของจิตที่เรียกว่าตรัสรู้นั้น คือการเห็นประจักษ์แจ้งในตัวธรรมชาติ ทั้งธรรมชาติแห่งสรรพสิ่งและธรรมชาติกายและจิต ว่าธรรมชาติแห่งสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเองตถาตา หรือเห็นแจ้งในธรรมชาติกายและจิต ว่าเป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติของกายและจิต ดังนั้นปัญญาภายในของเราต่างหากที่ทำให้รู้แจ้งต่อธรรมชาติกายและจิต เห็นแจ้งในธรรมชาติ กายและจิตว่าเป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติของกายและจิตดังนั้นปัญญา ภายในของเราต่างหากที่ทำให้รู้แจ้งต่อธรรมชาติกายและจิต เมื่อเราใช้จิตเพ่งพิจารณาธรรมชาติทั้งหลายในโลกและประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งสรรพสิ่ง และธรรมชาติ กายและจิตว่าไร้ภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง จึงรู้แจ้งชัดว่าธรรมชาติทั้งหลายล้วนไร้ธรรมชาติเราก็จะเป็นผู้ตรัสรู้ต่อธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง และเราคือองค์พุทธะองค์หนึ่ง นี่คือการตรัสรู้หรือเห็นธรรมชาติว่าไร้ธรรมชาตินะครับ คงจะไม่ต้อง อธิบายนะครับ เอาละต่อไปข้อที่ เก้าสิบสี่ชื่อว่า ลดอันอมตะแห่งความไม่คิดปรุงแต่ง ชื่อแปลกนะครับ รสอันอมตะแห่งความไม่คิดปรุงแต่ง การบรรลุถึงสมาธิระดับปัญญาญาณนั้น ก็คือความไม่คิดปรุงแต่งหรือวิสังขาร ส่งผลให้ความเห็นและความรู้ทั้งหลายสูญสลายไปจากจิต สิ่งมายาหลอกลวงจึงไม่อาจปรุงแต่งจิตต่อไปได้ และจิตเดิมแท้ ก็จะไม่ถูก ห่อหุ้ม ด้วยสิ่งมายาอีกต่อไป จิตก็ไม่พัวพันกับรูปธรรมและนามธรรมอีกต่อไป หากเมื่อใด เราจำเป็นที่ต้องใช้ความคิด ความคิดก็จะไม่ปรุงแต่งสิ่งใดๆให้หลงอีกต่อไป เฉพาะอย่างยิ่งไม่ปรุงแต่งเป็นของคู่ทวิลักษณ์ ผู้ใดเข้าใจในวิถีแห่งความไม่คิดปรุงแต่ง ผู้นั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตามที่มันเป็น ผลก็คือจิตผู้นั้นย่อมเป็นผู้ดื่มด่ำกับรสอมตะอมตะรส คือรสแห่งการบรรลุ ต่อสิ่งที่ไร้ภาวะและไร้ลักษณะแห่งสรรพสิ่งนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว ความไม่คิดก็คือวิสังขาร ให้ ครับ เมื่อความไม่คิดเกิดขึ้นก็ส่งผลให้ ความรู้ทั้งหลายก็สูญสลายไปจากจิต สิ่งใดก็มาปรุงแต่งจิตไม่ได้นะครับ และจิตก็ไม่พัวพันอยู่กับทั้งรูปธรรมและ นามธรรมอีกต่อไปนะครับ นี่คือ หัวข้อรสอันอมตะแห่งความไม่ปรุงแต่งนะครับ ผู้ใดเข้าใจวิธีแห่งความไม่ปรุงแต่ง ผู้นั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่มันเป็น ผลก็คือจิตผู้นั้นย่อมเป็นผู้ดื่มด่ำกับอมตะรส คือรสแห่งการบรรลุต่อสิ่งที่ไร้ภาวะและลักษณะสรรพสิ่งนะครับ ต่อไปข้อที่เก้าสิบห้า ผู้ตรัสรู้เป็นเช่นไร ผู้ใด ผู้ใดหากบรรลุถึงสิ่งที่ไม่อาจบรรลุได้ คือผู้ไร้ความรู้และไร้ความเห็น จิตของเขา ก็สว่างไสว มองดูสิ่งใดก็ไร้อุปสรรค สิ่งกีดขวางใดๆ และมิเพียงเป็นผู้บรรลุด้วยตนเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ทว่าผู้นั้นยังมีมานะพยายาม ที่จะส่งตาแห่งจิตพุทธะ ไปสู่จิตของผู้อื่นต่อไปอย่างไม่ขาดตอน โดยไม่ปิดบังซ่อนเร้น คำสอน ที่ถูกต้องไว้แม้แต่น้อย ผู้ที่ยึดในคำสอนแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งแพร่หลายอยู่ในนิกายเถรวาททั่วโลกนั้น เนื่องจากทิฏฐิหรือความเห็นที่ไม่ถูกต้องมิจฉาทิฏฐิจึงเป็นความเห็นที่แตกต่างจากชาวพุทธนิกาย เซนนะครับนี่คือผู้ตรัสรู้ ธรรมเป็นเช่นไร วงเล็บหนึ่งนะครับต่อไปผู้ตรัสรู้ธรรมเป็นเช่นไรวงเล็บสองนะครับข้อที่เก้าสิบหกซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะต้องนำมา บอกกล่าวกับท่านผู้ฟังนะครับ ข้อเก้าสิบหกผู้ตรัสรู้ธรรมเป็นเช่นไรตอนสองนะครับ ชาวพุทธนิกายเซนคือผู้ที่มีปัญญาญาณที่สามารถมองเห็นสรรพสิ่งว่าเป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้แห่งสรรพสิ่งเช่นนี้จิตของเขาก็ไม่ปรุงแต่งสรรพสิ่ง และไม่ถูกสรรพสิ่งปรุงแต่งให้หลงอีกต่อไป อีกทั้ง จิตของเขาหมดความลังเลสงสัย หมดความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจต่อสรรพสิ่งเพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นและอยากที่จะเข้าใจต่อสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นอีกทั้งเพราะเขารู้ว่าสรรพสิ่งปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าผู้นั้นคือผู้ตรัสรู้ที่แท้จริงนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ คุยกันมานะครับ จนได้ข้อ จนถึงข้อสุดท้ายนะครับ คือผู้ตรัสรู้ธรรมเป็นเช่นไร ครับเอาละครับ เช่นเคยครับท่านที่ฟังแล้วเกิดข้อสงสัยวิจิกิจฉาอยากจะสอบถาม หรืออยากให้ผมอธิบายตรงจุดไหนยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับหรือจะโทรมาคุยสนทนาธรรมกันก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ผมคือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ